เจนนี่เสิร์ฟความสดใสในลุคผมยาว เดรสสีแดงร้อนแรงทุกช็อต คอมเมนต์มาเต็มจริงๆ สาวเจนนี่ เทียนโพธิ์สุวรรณ ต้องบอกเลยค่ะว่าเธอนั้นคือเบอร์ต้นของวงการบันเทิง เพราะไม่ว่าจะอยู่ในบทบาทไหน เธอก็เต็มที่ในทุกๆเรื่อง ก่อนหน้านี้เธอนั้นละทางโลกบวชสามเณรีเพื่อศึกษาพระธรรม ต้องบอกเลยค่ะว่าเธอนั้นงดงามมากในผ้าเหลือง และหลังจากลาสิกขากลับมาทำงาน เจนนี่นั้นก็ก้าวขึ้นมาเป็นผู้จัด เรียกว่าเป็นบทบาทใหม่ที่เธอนั้นเข้ามาทำครั้งแรก และอีกหนึ่งบทบาทในชีวิตจริงคือ คุณแม่ของน้องโนรา ทุกครั้งที่เธอลงภาพคู่กับลูกสาว สร้างรอยยิ้มให้กับแฟนคลับหลายคนเลยทีเดียวค่ะ เป็นโมเมนต์ที่สดใสและก็น่ารักมาก ล่าสุดเจนนี่นั้นมาในลุคผมยาวอีกครั้ง กับงานถ่ายแฟชั่น ต้องบอกเลยค่ะว่าแฟชั่นเซตนี้ของเธอนั้นร้อนแรงทุกช็อตจริงๆ เพราะมาในชุดเดรสสีแดง ถูกดีไซน์เพิ่มองศาปลอดแตก ด้วยงานแหวกลึก เรียกว่าสวยและเผ็ดมาก หลายคนนั้นเห็นแฟชั่นเซตนี้ของเธอแล้ว ต่างก็บอกเป็นเสียงเดียวกันเลยค่ะว่าสวยมากจริงๆ ถึงแม้จะวัยเลขสี่และมีลูกสาวหนึ่งคนบอกได้เลยค่ะว่าสวยไม่แพ้เด็กวัยยี่สิบเลย และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ